ในวิดีโอนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง สิบเจ็ด กฎทองนะครับที่เราจะต้องมีในการเทรดเนาะ เรียกได้ว่าเป็นกฎที่สำคัญเป็นอย่างมากเลยนะครับสำหรับการเทรด เนื่องจากว่าการเทรดนั้นอาจจะต้องอาศัยหลายปัจจัยที่ทำให้เรานั้นเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จได้นะครับ และในวิดีโอนี้ผมได้ถอดรหัสมาจากช่อง Day Trading Addict ครับ ก็จะมาพูดถึงเรื่อง สิบเจ็ด กฎทองที่เราจะต้องมี และเราไม่มีไม่ได้เลยนะครับ โดยเขาบอกมาว่าการเทรดของเราเนาะเราก็จะมีทุนอยู่สองแบบด้วยกันนะครับ ทุนแบบแรกก็คือทุนทางเงินครับ ทุนทางเงินก็คือต้นทุนนั่นเองในการเทรดเราจะต้องมีเงินลงทุน อันนี้แน่นอนอยู่แล้วครับ พอเรามีทุนทางเงินเนี่ย อันนี้ไม่พอครับ เราจะต้องมีทุนอีกรูปแบบหนึ่งก็คือทุนทางใจ และในวันนี้เราจะมาเน้นเรื่องทุนทางใจกันครับ
Uhas dot com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด
แต่ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับ ผมอยากจะพูดถึงเรื่องคำเตือนความเสี่ยงและจุดประสงค์ของวิดีโอนี้นะครับ การซื้อขาย ซี เอฟ ดี หรือการซื้อขาย Forex การลงทุนนะครับ มีความเสี่ยงสูงจึงไม่เหมาะกับนักลงทุนทุกๆคน มูลค่าของการลงทุนก็อาจจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงก็ได้ หรือบางทีมันอาจจะทำให้เงินลงทุนของคุณผู้ฟังกลายเป็นศูนย์ไปเลยก็ได้ ดังนั้นควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนด้วยนะครับ และวิดีโอต่อไปนี้เป็นวิดีโอที่ผมมาแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวของผม ไม่ใช่วิดีโอมาชี้นำการลงทุนมาสอนการลงทุนหรือมาแนะนำการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับสวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ เนื้อหาในวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่อง สิบเจ็ด กฎทองนะครับที่เราจะต้องมีเนาะและในวิดีโอนี้ผมได้ถอดรหัสมาจาก Day Trading Addict นะครับเป็นชื่อช่องของเขาเนาะเจ้าของช่องนี้เขาเขียนในช่อง YouTube ของเขาว่า เขานั้นมีประสบการณ์ในการเทรดมามากกว่า สิบสาม ปีแล้วนะครับ แต่ตัวเขานั้นไม่ใช่ที่ปรึกษาทางด้านการเงินเนาะเขาก็จะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องราวที่เขาได้เทรดมานะครับเจ้าของช่องเขาชื่อว่าเบน เบนนั้นเขาก็ได้เล่าเรื่อง สิบเจ็ด กฎทองหลักที่เราจะต้องมีและลืมไม่ได้เลยนะครับ เป็นกฎที่เราจะต้องมีถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จนะครับ ทีมงานก็ได้ช่วยรวบรวมทั้ง สิบเจ็ด ข้อนี้มาให้นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาไล่เรียงทีละหัวข้อกันเลยนะครับ แต่ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาผมอยากจะขอคนละไลค์และคนละ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและก็ทีมงานด้วยนะครับ หัวข้อหลักๆที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้นะครับ อย่างต้น intro ที่ผมได้พูดไปเนาะว่าทุนในการเทรดของเรามีอยู่ด้วยกันสองรูปแบบด้วยกันก็คือทุนทางใจและก็ทุนทางเงิน ทุนทางเงินอันนี้สำคัญอยู่แล้วครับ ทุนทางเงินก็ค่อนข้างที่จะมีส่วนสำคัญในการเทรดทีเดียว เพราะว่าถ้าเกิดว่าทุนเราน้อยนะครับ เราก็มีแนวโน้มที่จะ overtrade มาก ถ้าทุนเรามากเราก็มีแนวโน้มที่จะ overtrade น้อย เพราะเราก็จะมีเรื่องของความกลัวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าทุนมากแล้วก็ไม่กลัวเนี่ยอันนี้ก็มีความเสี่ยงสูงเช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นถ้าตามหลักทั่วไปเนาะทุนมากก็จะกล้าที่จะเสี่ยงน้อยนะครับ แต่ถ้าทุนน้อยเราก็กล้าที่จะเสี่ยงมากเพื่อหวังกำไรก้อนโตนั่นเองนะครับ และในวันนี้เราก็จะมาเน้นพูดถึงเรื่อง ทุนทางด้านจิตใจ ในที่นี้เขาเรียกว่า mental capital คำว่า mental capital นั้นหลายๆคนเนาะก็จะมีทุนทางใจที่แตกต่างกัน หลายๆคนก็จะมีความเครียดในการรักษาความเสี่ยงที่แตกต่างกันครับ แต่เบนเขาแนะนำมาว่าการเทรดที่ดีเราควรที่จะรักษาอารมณ์ รักษาความรู้สึก แล้วก็รักษาความเครียดนั้น ไม่ให้มันมากจนเกินไปครับ เพราะถ้าเกิดว่ามีความเครียดในการเทรดมากเกินไปเนาะ มันก็อาจจะทำให้การเทรดของเราไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควร แล้วก็อาจจะส่งผลต่อสุขภาพจิต สุขภาพใจของเราเป็นอย่างมากเลยนะครับ ทีนี้เราจะมาพูดถึงทั้ง สิบเจ็ด ข้อนะครับ ว่ากฎนี้มีอะไรบ้าง เริ่มจากข้อแรกกันครับ ข้อแรกเขาบอกมาว่าไม่เอาตัวเองนั้นไปอยู่ใกล้คนที่มองการเทรดในแง่ร้าย เลิกยุ่งกับคนที่มองการเทรดในแง่ร้าย อย่างเช่น คนที่มองว่าการเทรดนี้มันคือการพนันแน่ๆเลย อย่าลงทุนในการเทรดเลย เสียเงินเปล่าๆนะครับ เอาเงินไปทำอย่างอื่นดีกว่า การที่ไปเทรดนั้นเดี๋ยวก็หมดตัว เชื่อสิคำพูดต่างๆเหล่านี้นะครับ มันก็จะกรอกหูของเราเนาะ ก็จะทำให้เรารู้สึกหดหู่นะครับ ถ้าเกิดว่าคนที่พูดแบบนี้นะครับ เป็นญาติพี่น้อง เป็นเพื่อน หรือว่าเป็นคนในครอบครัวของเราเนาะ มันก็ยากนะครับ ที่เราจะตัดคนเหล่านี้ออกไปได้ เราไม่จำเป็นต้องตัดครับ แค่เรานั้นไม่จำเป็นต้องพูดเรื่องการเทรดกับเขาก็ได้ เพราะถ้าเกิดว่าเราได้ยินคำเหล่านี้มากๆเนาะ บางทีก็อาจจะทำให้เราท้อใจก็เป็นได้ โดยเฉพาะในตลาดหมีแบบนี้นะครับ อันนี้สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ได้ทั้งตลาดหุ้น ตลาดคริปโต และการเก็งกำไรในตลาด Forex ก็ได้เช่นเดียวกันครับ ข้อต่อมาข้อที่สองครับ จงเชื่อในกลยุทธ์ของตัวเองถ้าเกิดว่าคุณนั้นทำการบ้านมาอย่างละเอียดนะครับ แล้วคุณมีข้อมูลที่คุณรู้สึกว่าคุณมั่นใจ คุณจงเชื่อในกลยุทธ์ของตัวเอง และจำไว้ว่า และบางกลยุทธ์นั้นอาจจะไม่ได้ผลดีเสมอไป สิ่งที่สำคัญก็คือเราจะต้องเชื่อในกลยุทธ์ของตัวเราเองนะครับ อันนี้ผมก็ค่อนข้างที่จะได้รับบทเรียนมาเยอะเช่นเดียวกันในการเทรดของตัวผมเองนะครับ ผมอยากจะแชร์นิดนึงแล้วกัน ก็คือว่าในการเทรดของผมนั้นมีหลายๆครั้งเลย วิเคราะห์ข้อมูลในรูปแบบของตัวเองเนาะ อันนี้ผมก็ไม่ได้วิเคราะห์แบบจะถูกทุกครั้งนะครับ คนอื่นก็วิเคราะห์ผิดก็มี แต่ว่าไอ้บางครั้งในตอนที่เราวิเคราะห์ถูกเนาะ แล้วทีนี้เราไปเปิดข่าวดูข่าวต่างๆนะครับ โดยเฉพาะดูแฟนเพจ Facebook ต่างๆเนาะ เขาก็จะบอก ให้เรารู้สึกแพนิค ให้เรารู้สึกกลัวเนาะ ว่าเอ๊ะตอนนี้ ตลาดอาจจะล่มจมแล้วหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับ เราก็จะมีความรู้สึกกลัว แล้วเราก็ ไม่กล้าที่จะถือออเดอร์เอาไว้นะครับ เพราะกลัวว่าตลาดนั้นมันจะร่วง ทั้งที่ตามข้อมูลของผมที่หามาในตอนนั้นก็คิดว่าณตอนนี้มันใกล้สู่จุดต่ำสุดแล้วมันน่าจะมีการปรับตัวขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ส่วนตัวของผมเนาะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกครั้งที่ผมวิเคราะห์มันจะถูกทุกครั้งนะครับ มันก็ผิดบ้าง แต่ผมก็รู้สึกดีกว่า ถ้าเกิดว่าการผิดพลาดหรือว่าการเทรดแล้วขาดทุนนั้นมันมาจากกลยุทธ์ของตัวผมเองนะครับ หลังจากนั้นผมก็ไม่ค่อยที่จะเชื่อใคร แต่ก็ยังฟังเอาไว้เป็นแนวทางในการเทรดอยู่นะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าให้ความคิดเห็นของ เทรดเดอร์คนอื่นนะครับมาตัดสินใจแทนเราอะไรแบบนี้ผมก็มองว่า เราอาจจะให้น้ำหนักเทรดเดอร์คนอื่นสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ให้น้ำหนักตัวเองสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับอย่างน้อยในการขาดทุนเนาะเราก็ขาดทุนจากการวิเคราะห์ของเรานะครับแล้วเราก็นำสิ่งเหล่านั้นมาเป็นบทเรียนในการเทรดอันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวของผมนะครับคุณผู้ฟังมีแนวทางอย่างไรก็คอมเมนต์กันได้นะครับกฎทองข้อที่สามนอนหลับให้เพียงพอครับการเทรดที่มีคุณภาพนั้นเราจะต้องนอนให้เพียงพอไม่ใช่ว่าเราคิดว่าการเทรดที่ดีนั้นเราจะต้องเทรดอย่างหนักเลยนะครับจะต้องทำการบ้านอย่างหนักจะต้องอ่านหนังสืออย่างหนักแล้วก็จะต้องเฝ้าหน้าจออย่างหนักแน่นอนครับมันดูแล้วมันดู active ดีแต่ว่า ถ้านานๆไปเนี่ย ถ้าเราทำสิ่งแบบนี้ซ้ำๆเรื่อยๆนะครับวันเดียวเนี่ยมันอาจจะยังรู้สึกดีเพราะว่าเรารู้สึก active แต่ถ้าเกิดว่าเราทำไปหนึ่งสัปดาห์หนึ่งเดือนสามเดือนอะไรแบบนี้แน่นอนครับระยะยาวเราจะไม่สามารถที่จะเอาชนะได้แน่นอนเพราะว่าเราจะต้องพ่ายแพ้ต่อการพักผ่อนครับเพราะการที่เราพักผ่อนไม่เพียงพอมันก็จะมีหลายเรื่องตามมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเครียดบ้างแหละเมื่อมีความเครียดมา การตัดสินใจของเราก็จะแย่เช่นเดียวกันนะครับดังนั้นการนอนหลับให้เพียงพอจึงเป็นหนึ่งในสิ่งที่สำคัญเป็นอย่างมากนะครับเพราะสิ่งเหล่านี้จะส่งผลต่อประสิทธิภาพในการเทรดโดยตรงเลยนะครับอันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวของผมเช่นเดียวกันนะครับก็คิดว่าการนอนหลับให้เพียงพอนั้นสำคัญจริงๆหลายๆคนก็สงสัยว่าเอ๊นอนหลับให้เพียงพอต้องนอนวันละกี่ชั่วโมงต้องนอนแปดชั่วโมงเก้าชั่วโมงหรือสิบชั่วโมงอะไรแบบนี้นะครับส่วนตัวผมรู้สึกว่าการนอนหลับให้เพียงพอนั้นนับชั่วโมงก็ไม่ถูกซะทีเดียวถ้าเกิดว่ามีคนอยู่สองคนแล้วกันคนหนึ่งนอนแบบที่ที่เต็มไปด้วยเสียงรบกวนต่างๆแปดชั่วโมงนะครับแต่อีกคนหนึ่งนอนที่เงียบสงบมืดมิดนะครับ แปดชั่วโมงเท่ากันแน่นอนครับผลประสิทธิภาพในการนอนของสองคนนี้ไม่เท่ากันอย่างแน่นอนดังนั้นผมก็เลยคิดว่าคำว่านอนหลับให้เพียงพอสำหรับผมก็คือว่าคือตื่นมาแล้วรู้สึกสดชื่นก็เพียงพอแล้วครับข้อต่อมาข้อที่สี่ครับทำจิตใจให้สบายก่อนการเทรดการทำจิตใจให้สบายนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นอย่างมากเลยนะครับในการเทรดเนาะถ้าเกิดว่าเราเต็มไปด้วยสิ่งต่างๆเนาะสมมติเราเล่นโซเชียลมีเดียเต็มไปด้วยข่าวดราม่านะครับก่อนที่เราจะเทรด บางทีเราก็อาจจะไม่มีสมาธิในการเทรดก็เป็นไปได้ครับดังนั้นเราควรที่จะทำจิตใจให้สบายก่อนเทรดก็พยายามที่จะอย่าเครียดมากจนเกินไปแม้ตอนนี้จะเป็นตลาดหมีก็จริงครับแต่ก็พยายามที่จะทำใจให้สบายๆก่อนเทรดแล้วกันนะครับข้อต่อมาข้อที่ห้าครับกินอาหารเบาๆก่อนเทรดกินอาหารเบาๆก่อนเทรดนั้นมันเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับคือเบนบอกว่าการที่เรากินอาหารเยอะจนเกินไปหรือว่าเรารับประทานอาหารเยอะจนเกินไปบางทีก็อาจจะทำให้เราง่วงนอนแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะโฟกัสอะไรได้เต็มที่ดังนั้นควรกินอะไรเบาๆก่อนที่เราจะทำการเทรดอย่างเช่นผลไม้นมหรือขนมปังแต่ส่วนตัวผมเองนะครับส่วนตัวผมเองผมเป็นคนที่ชอบกินอาหารหนักๆก่อนเทรดเพราะผมรู้สึกว่าการที่ผมไม่รู้สึกหิวนะครับก็จะทำให้ผมมีสมาธิมากยิ่งขึ้นแต่อันนี้ผมมองว่า เราถนัดแบบไหนเราก็ทำแบบนั้นครับส่วนตัวผมเองผมชอบทานอาหารให้อิ่มนะครับแล้วก็ไม่รู้สึกหิวเวลาเทรดในตอนเทรดมันก็จะไม่มีเรื่องอื่นมาเนาะสำหรับตัวผมคือก่อนหน้านี้ก็เคยลองมานะครับก็คือลองทานอาหารเบาๆพอทานอาหารเบาๆสักพักหนึ่งก็เอ๊ะรู้สึกหิวแล้วก็นึกถึงตู้เย็นนะครับว่ามีอะไรกินบ้างแล้วก็เดินไปกินก็รู้สึกว่าเอ๊ะไม่มีสมาธิเลยนะครับส่วนตัวผมเลยรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าอิ่มแล้วก็เทรดนั้นจะทำให้ผมมีโฟกัสที่ดีกว่าแล้วก็นั่งเฝ้าหน้าจอได้อย่างยาวนานและนิ่งกว่านะครับข้อต่อมาข้อที่หกครับหยุดการเทรดพลาดแบบเดิมๆการที่เราเทรดพลาดหรือว่าเทรดขาดทุนนั้นอ่ะแน่นอนครับมันเป็นสิ่งที่เราทุกคนจะต้องพบเจออยู่แล้วเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเราเทรดพลาดแบบเดิมๆอยู่ซ้ำๆนะครับมันก็ไม่ดีเบนบอกว่าเรานั้นควรที่จะเรียนรู้จากความผิดพลาดอันนี้ทุกคนน่าจะเข้าใจอยู่แล้วนะครับแต่เขามองว่าถ้าเกิดว่าเรามัวแต่เทรดผิดพลาดแบบเดิมๆอยู่เราก็ควรที่จะเลิกเทรดไปเลยเพราะว่าถ้าเรายังฝืนเทรดอยู่มันจะมีเหตุผลบางส่วนนะครับอาจจะทำให้เรานั้นรู้สึกว่าอยากแก้แค้นอยากที่จะเอาเงินคืนการทำผิดพลาดเดิมๆซ้ำๆก็อาจจะทำให้ซ้ำเติมสุขภาพจิตของเราให้แย่ลงก็ได้ครับและบางทีเราก็อยากที่จะเอาเงินคืนพออยากที่จะเอาเงินคืนทำยังไงครับหลายๆครั้งเนาะเราก็อาจจะเผลอ overtrade ไปนั่นเองนะครับข้อต่อมาข้อที่เจ็ดครับล้มปุ๊บลุกปั๊บกลับมาเดินต่ออันนี้เป็นกฎอย่างหนึ่งที่สำคัญเนาะไม่ใช่แค่การเทรดนะครับการทำธุรกิจหรือว่าการทำงานเนาะบางทีการทำงานนะครับเราตกงานแล้วก็อาจจะต้องลุกมาเพื่อที่จะเดินหน้าต่อนะครับการทำธุรกิจถ้าเจ๊งนะครับเราก็ควรที่จะ ตั้งหลักให้ได้นะครับเราไม่จำเป็นจะต้องลุกตอนนั้นก็ได้เนาะแต่ว่าเราควรที่จะตั้งหลักให้ได้นะครับหลายๆคนก็อาจจะมองว่าไอ้พูดเดี๋ยวพูดง่ายนะครับก็จริงครับแต่ว่า การทำธุรกิจแล้วเจ๊งเนี่ยอันนี้ส่วนตัวผมเองก็ประสบพบเจอมาเช่นเดียวกันนะครับตั้งแต่ตอนโควิดผมก็เคยทำร้านอาหารนะครับแล้วก็เจ๊งไปส่วนตัวผมมองตัวเองในตอนนั้นว่าเอ๊ะอย่างน้อยเราก็ได้บทเรียนจากความผิดพลาดในครั้งนี้นะครับจริงๆแล้วจะโทษโควิดอย่างเดียวก็ไม่ได้ในตอนนั้นเนาะอันนี้บทเรียนของผมนะครับบทเรียนของผมในตอนนั้นก็คือว่าเราจัดการได้ไม่ดีพอนั่นเองต่อให้ไม่มีโควิดระยะยาวไปเราก็อาจจะเจอปัญหาต่างๆเพราะว่าเรามีระบบการจัดการร้านอาหารที่ไม่ดีพอในตอนนั้นนะครับผมก็เลยมองว่าสิ่งเหล่านี้เป็นบทเรียนนะครับถ้าเกิดว่าอยากที่จะ กลับมาลุกอีกครั้งเนาะในการทำธุรกิจร้านอาหารของผมผมก็คิดว่าสิ่งเหล่านี้ก็จะต้องนำมาปรับปรุงแก้ไขให้ได้นะครับการเทรดก็เช่นเดียวกันครับไม่มีใครที่เทรดแล้วได้กำไรทุกออเดอร์เนาะทุกๆคนก็จะต้องพบเจอกับการขาดทุนอย่างแน่นอนครับแต่ว่าในการขาดทุนนั้นเราจะต้องควบคุมการขาดทุนให้ดีด้วยนะไม่ใช่ให้พอร์ตแตกนะครับจากการขาดทุนไม่กี่ออเดอร์นะครับดังนั้น การขาดทุนปุ๊บ ผมมองว่าอาจจะไม่ต้องลุกปั๊บก็ได้นะครับ เราอาจจะต้องให้เวลาตัวเองสักพักหนึ่งนะครับ ให้เวลาเรียนรู้แล้วเราก็จะเข้าใจ แล้วเราก็กลับมาสู้มาอีกครั้งนะครับ อันนี้เป็นมุมมองส่วนตัวของผมอีกแล้วนะครับ ข้อต่อมาข้อที่แปดครับ เตือนตัวเองเสมอว่าการที่จะประสบความสำเร็จในตลาดนี้ได้จะต้องใช้เวลา ถ้าเกิดว่าเรานั้นตกอยู่ในสภาวะเทรดขาดทุนนะครับ แต่ว่าเราไปเปิด Facebook เปิด ไอ จี นะครับ TikTok เนาะ เห็นคนอื่นโชว์กำไรกันเต็มไปหมดเลยนะครับ สิ่งเหล่านี้อาจจะทำให้เรารู้สึกหดหู่ก็ได้เนาะ อันนี้ไม่ใช่แค่สภาวะในตอนที่เราขาดทุนเนาะ แต่รวมไปถึงตอนที่เราขายหมู อย่างเช่นเราได้กำไรเท่านี้เรารีบขาย และทีนี้คนอื่นโชว์กำไรกันเยอะแยะไปหมด สิ่งเหล่านี้ก็ส่งผลทำให้เรารู้สึกหดหู่ก็ได้นะครับ ส่งผลต่อสุขภาพจิตของเราก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นก็ต้องวนกลับมาในข้อแรกๆนะครับ ก็คือเราเชื่อในกลยุทธ์ของเราเอง ถ้าเกิดว่าเราขายด้วยกลยุทธ์ของเราเอง เราก็อย่าไปสนใจเลยครับ คนอื่นเขาจะได้กำไรมากน้อยแค่ไหนก็อย่าไปสนใจเลย ให้เรายึดมั่นในตัวเราเองนะครับ ต่อให้มันขาดทุนก็ตามเนาะ เราก็ควรที่จะยึดมั่นในกลยุทธ์ของเราเอง และเราก็ควรที่จะทำใจให้สบาย แล้วก็นำสิ่งเหล่านี้นะครับ นำจุดที่เรารู้สึกไม่ดีเนาะ นำมาปรับปรุงพัฒนาแก้ไขระบบเทรดของเราให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ข้อที่เก้าครับ อย่ามั่นใจมากจนเกินไปในการเทรดเดียว ก็คือว่าอย่ามั่นใจในการเทรดครั้งใดครั้งหนึ่งมากจนเกินไปครับคือไม่มีทางที่เราจะเทรดได้ถูกต้องแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้อนาคตเนาะ และแน่นอนว่าเราไม่รู้อนาคต ดังนั้นไม่มีการเทรดใดก็ตามที่มันจะการันตีว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สมมุติว่าเราค่อนข้างที่จะมั่นใจเลยว่าเฟดนั้นจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยเรามั่นใจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย และเราคิดว่าทองนั้นน่าจะลงอย่างแน่นอนนะครับ เรามั่นใจแบบนี้แน่นอนครับ หลายๆครั้งหลายๆคนเลยก็อาจจะเทไปหมดหน้าตักเลยนะครับ แบบใช้ leverage ใช้ margin เต็มที่เลยคิดว่าราคาทองนั้นมันลงแน่นอน ถามว่าเหตุการณ์หลังจากนั้นมันจะลงหรือไม่ อันนี้ไม่มีใครรู้ สิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ไม่มีใครรู้ ดังนั้น ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเรามั่นใจจนเกินไป เราก็อย่าทุ่มสุดตัวครับ แล้วก็ควรที่จะเทรด แล้วก็มี stop loss ให้ดีนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าเรามั่นใจจนเกินไปแล้วเราไปทุ่มหมดหน้าตักเนาะ ถ้าเกิดพลาดมาแค่ครั้งเดียว การเทรดของเราจะพังทั้งหมดนะครับ อย่าให้กำไรที่เราสะสมมาตั้งนานเนาะ หายหมดเพียงแค่ความรู้สึกชั่ววูบเพียงแค่ออเดอร์เดียวหรือไม่กี่ออเดอร์นะครับ ข้อต่อมาข้อที่สิบครับ ใช้กลยุทธ์การเทรดที่ได้ผล เบนเขาไม่ได้นิยามคำว่ากลยุทธ์ที่ทำกำไรเนาะ ไม่ได้นิยามคำว่ากลยุทธ์ที่ดี ก็คือว่าการเทรดที่ดีนั้น เราควรที่จะใช้กลยุทธ์การเทรดที่ได้ผล ก็คือว่าเราใช้เองแล้วเรารู้สึกว่า เอ สิ่งเหล่านี้มันเหมาะสมสำหรับตัวเรา เราใช้แล้วเราได้กำไร เท่านั้นก็เพียงพอครับ เราไม่ต้องไปหากลยุทธ์ในการเทรดที่ดีที่สุดในตลาดแบบนี้นะครับ เพราะถ้าเกิดว่าเราไปใช้กลยุทธ์ที่ดีที่สุดในตลาด แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ยอมทำตามมันไม่ตรงกับจริตของเราเนาะ แน่นอนการเทรดของเราก็จะไม่ได้กำไรตามที่กลยุทธ์ของมันนะครับที่มีอยู่เนาะ ดังนั้นเบนเขาเลยแนะนำมาว่าเราควรที่จะใช้กลยุทธ์ที่ได้ผลนะครับ ก็คือว่าเราใช้แล้วมันตรงกับจริตของเรา แล้วเราก็สามารถที่จะได้กำไรจากมันได้จริงนะครับ เราควรที่จะใช้กลยุทธ์แบบนั้นนะครับ และเราไม่ควรที่จะไปใช้กลยุทธ์ตามคนอื่นเนาะ เพราะว่าคำนิยามของกลยุทธ์ที่ดีมันก็ไม่สามารถที่จะนิยามได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้แล้วได้ผล อันนั้นก็ถือว่าเป็นกลยุทธ์ที่ดีแล้วนะครับ ข้อต่อมาครับ ข้อที่ สิบเอ็ด มี stop loss แบบรายวัน การกำหนด stop loss รายวันก็คือว่าให้เรานั้นตั้ง limit กับตัวเองไว้เลยว่าวันนี้เราจะขาดทุนได้เท่าไหร่สูงสุดนะครับ สมมุติว่าผมมีทุนอยู่ หนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐเนาะ ผมรู้สึกว่าผมยอมขาดทุนวันหนึ่งสูงสุดแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งร้อย ดอลลาร์สหรัฐ ผมก็จะตั้งภาพรวมเอาไว้เลยว่าถ้าเกิดว่า equity นะครับสำหรับการเทรด Forex เนาะ equity ถ้าเกิดว่ามันลงมาถึง เก้าร้อย ผมจะปิดออเดอร์ทั้งหมด ผมจะไม่ทนถือต่อไปแล้วนะครับ เพราะมันอาจจะทำให้ผมนั้นเครียดจนเกินไป อันนี้คือ stop loss รายวัน อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราควรจะตั้งเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มี stop loss รายวัน หรือว่าไม่มี limit ให้ตัวเองขาดทุนสูงสุดรายวันเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเครียดมากจนเกินไป เพราะในตลาดทุนนะครับ ในตลาดการเงินอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ อย่างหุ้นที่เรารู้สึกว่ามันมั่นคงเนาะเราคิดว่ามันก็คงไม่ร่วงมาเยอะหรอก แต่ว่าในตอนนี้นะครับ หลายๆตัวที่เป็นหุ้น tech เนาะ ร่วงมา เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ร่วงมาแล้วนะครับ ดังนั้นเราก็ควรที่จะ มี limit ให้ตัวเองแล้วกันนะครับ แต่ละคนก็สามารถที่จะยอมรับความเสี่ยงได้แตกต่างกันเนาะ จึงไม่มีตัวเลขตายตัวที่ เบนเขาแนะนำนะครับ และผมก็คิดแบบนี้เช่นเดียวกันก็คือว่า เรายอมรับความเสี่ยงได้แค่ไหน เราก็ตั้ง stop loss รายวันแค่นั้นครับ ข้อต่อมาข้อที่ สิบสอง ครับ ไม่เทรดมากจนเกินไป การใช้เวลาในการเทรดมากจนเกินไปไม่ได้ส่งผลดีในการเทรดเลยนะครับ หลายๆครั้งเนาะเราก็คิดว่าการที่เราจะเป็น day trader ที่ประสบความสำเร็จได้ เราจะต้องเฝ้ากราฟหน้าจอทั้งวันนะครับ การที่เราเทรดทั้งวันเนี่ยมันคืออะไรที่สุดยอดแล้วนะครับ แต่เบนเขามองว่าการที่เราเทรดทั้งวันนี้คือในช่วงแรกๆนะครับ ประสิทธิภาพของสมองเราเนาะมันก็เหมือนกับการวิ่งแล้วกัน อ่ะ ในช่วงแรกที่เราวิ่งนะครับ เราก็จะเต็มไปด้วยความสดชื่นเลยนะครับ พอวิ่งไปสักพักหนึ่งนะครับ ระยะนานๆเนี่ย แน่นอนการวิ่งของเรา ขาของเรานะครับ มันก็จะล้าลงไปเรื่อยๆนะครับ แม้ตอนนั้นเรายังรู้สึกว่า อ่า มันยังไหวอยู่นะ เรายังวิ่งต่อไปได้อยู่นะ แต่ว่าประสิทธิภาพของมันจะลดลง ดังนั้นก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะต้องให้ขาล้าๆของเรานะครับ วิ่งต่อไปเลย เราควรที่จะเก็บแรงเอาไว้วิ่งในวันต่อไปดีกว่าไหมนะครับ สมองก็เช่นเดียวกันครับ ในตอนที่สมองเราล้าๆเนาะ เราก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้งานมันหนักมากจนเกินไป เราเก็บใช้งานมันในวันต่อไปดีกว่าไหม อันนี้ก็เป็นหนึ่งในแนวคิดที่น่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับ เพราะการเทรดที่ดี เราควรที่จะเทรดแล้วก็ควรที่จะหาจุดเข้าที่ดีนะครับ ไม่ใช่แค่ว่าหาจุดเข้าตลอดเวลาเนาะ ถ้าเกิดว่าเราเจอจุดเข้าที่ดีบางทีวันหนึ่งเราอาจจะเทรดแค่ออเดอร์เดียวก็ได้นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ก็คือเรื่องการใช้สมองเนาะ ถ้าเกิดว่าเราใช้มันล้าจนเกินไป การเทรดของเราจะมีประสิทธิภาพที่ลดลงแล้วเราก็จะมีการตัดสินใจที่แย่มากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับและที่สำคัญเราจะเครียดมากๆเลยนะครับ ข้อที่ สิบสาม ครับ เสี่ยงให้น้อยลง ยิ่งเสี่ยงมากเท่าไหร่ เราก็จะมีความเครียดมากเท่านั้น ดังนั้นการเทรดที่ดีเบนเขาอยากให้เรานั้นโฟกัสไปที่เรื่องของความเสี่ยงครับ เราไม่ควรที่จะเสี่ยงมากจนเกินไป และเราควรที่จะเสี่ยงให้น้อยที่สุดด้วยนะครับ เพราะการเสี่ยงที่น้อยที่สุดนั้น การเทรดของเราก็จะรู้สึกว่าขาดทุนก็ไม่เห็นเป็นไรเลย มันก็แค่ไม่กี่บาทนะครับ ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกแบบนี้แน่นอนครับ การตัดสินใจในการ stop loss หรือว่าการเผชิญกับการขาดทุนแทบไม่ส่งผลเครียดกับเราเลย เพราะเรารู้สึกว่าเงินแค่นี้ไม่ส่งผลอะไรกับพอร์ตลงทุนของเราเลยนะครับ การเทรดแบบนี้ถือว่าเป็นการเทรดที่ดีนะครับ เพราะว่าเรานั้นมีการจัดการความเสี่ยงที่ดีเช่นเดียวกัน แต่หลายๆครั้งเนาะเราก็ไม่ได้รู้สึกแบบนี้นะครับ รู้สึกว่า ราคาลงมา stop loss แล้วเราก็มีความคิดว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดว่ามัน stop loss ตรงนี้นะครับ เราขาดทุนเยอะเลยนะ เอาแบบนี้ไหม เลื่อน stop loss ไปเลยดีกว่า หรือบางครั้งวัดใจกันไปเลย ยกเลิก stop loss ไปเลยนะครับ แล้วมาวัดใจกันว่าจะขึ้นหรือจะลงอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนตัวของผมเป็นบ่อยเช่นเดียวกัน ก็คือเรื่องของการเลื่อนและก็ยกเลิก stop loss นะครับ สุดท้ายแล้วไม่รอดสักรายเลยนะครับ อันนี้คือตัวผมเองนะ ไม่รอดสักออเดอร์เลยอันนี้ก็เลยเป็นคติสอนใจนะครับว่าถ้าเกิดปล่อยให้วัดใจเท่ากับว่าเรายอมตายแล้วนะครับ เรายอมไม่พอร์ตแตกแล้ว ก็เลยต้อง stop loss นะครับ ข้อต่อมาข้อที่ สิบสี่ ครับ ถ้าเกิดว่าเราประเมินแล้วนะครับว่า ไม่น่าเทรดก็ไม่ต้องเทรดครับ ง่ายๆแค่นั้นเลยครับ ถ้าเกิดว่าวันนี้เรามาเช็คข้อมูลข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับการเทรดเนาะ มาดูข่าวในช่อง Uhas Trader แล้ววันนี้ข่าวก็ไม่มีอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับคู่เงินที่เราสนใจในการเทรดเลยนะครับ เราก็ไม่ต้องเทรดนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีสัญญาณใดๆที่เหมาะกับการเทรดเนาะ เราก็ไม่ต้องมาฝืนเทรดนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าเรานั้นมาเทรดทั้งๆที่เรารู้สึกว่ามันไม่มีสัญญาณอะไร การเทรดของเราก็จะลดประสิทธิภาพลงไป และโอกาสที่เราจะได้กำไรก็ลดน้อยลงไปด้วยนะครับ การเทรดโดยที่เราประเมินแล้วเราไม่รู้สึกว่ามันเป็นจุดที่ได้เปรียบนะครับ แล้วเราก็เข้าเทรดเนาะ ก็เท่ากับว่าเรากำลังหาเรื่องขาดทุนนั่นเองนะครับ ข้อต่อมาข้อที่ สิบห้า ครับ กลยุทธ์ในการเทรดของเราจะต้องมีความเฉพาะเจาะจง ตัวเบนเขามองว่าในการที่เราจะเทรดแต่ละครั้งนะครับ เราจะต้องมี รู้เลยว่าเราจะเทรดแบบนี้เพราะอะไร เราจะเข้าเมื่อไหร่ เราจะออกเมื่อไหร่ สมมุติเราเป็นเทรดเดอร์ที่ใช้ indicator เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ เราก็ควรที่จะรู้ว่า เราเข้าจุดนี้เพราะ เอ็ม เอ ซี ดี มันบอกสัญญาณอะไรเรา เราถึงเข้านะครับ ไม่ใช่แค่เข้าออเดอร์เพราะรู้สึกว่ามันลงมาเยอะแล้วนี่ กราฟมันลงมาเยอะแล้วนี่ สวนซะเลยอะไรแบบนี้ไม่ถือว่าเป็นการเข้าที่ดีเนาะ เราจะต้องมีกฎตายตัวให้กับตัวเองเลยว่าเราจะเข้าตรงนี้เพราะอะไร ถ้าเกิดว่าเราเข้าตรงนี้แล้วนะครับ เราจะมี take profit ตรงไหน และเราจะมี stop loss ตรงไหน สิ่งเหล่านี้นะครับ เรียกว่าเป็นแผนการเทรดนะครับ เป็นเหมือนไฟนำทางให้เรานั้นไปถึงจุดหมายได้ ถ้าเกิดว่าเราเทรดแบบไม่มีแผนก็เหมือนกับการที่เราเดินทางในที่มืดนะครับ โดยที่ไม่เห็นแสงสว่างเนาะ บางทีการเดินทางของเราก็จะเป็นการเดินทางแบบวงกลมก็เป็นไปได้ครับ ก็คือว่าการเทรดของเราจะไม่มีการเดินหน้าหรือว่าไม่มีการเติบโตนั่นเองนะครับ ข้อต่อมาข้อที่ สิบหก ครับ อย่าทำทั้งหมดด้วยตัวเอง อันนี้เบนเขามองว่าอย่าคิดกลยุทธ์ขึ้นมาเพียงลำพังนะครับ มีเทรดเดอร์มากมายเก่งๆนะครับบนโลกใบนี้เนาะ เราสามารถที่จะไปดูเขาบน YouTube ก็ได้นะครับ หรือว่าเราสามารถที่จะไป เรียนรู้จากเว็บไซต์ต่างๆได้ โดยที่อาจจะไม่ต้องเสียเงินก็ได้เนาะ ในสมัยนี้เว็บไซต์ฟรีก็มีเยอะเช่นเดียวกันนะครับ ขอแนะนำ Uhas นะครับ ขอ tie-in โฆษณาแล้วกันนะครับ ก็คือว่าในช่องของเราในตอนนี้ก็มีทั้งข่าว Forex ด้วยนะครับ ที่เรานั้นนำมาย่อยให้คุณผู้ฟังสามารถที่จะรับชมได้แบบฟรีๆนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ สามารถที่จะรับชมได้ทุกวันที่มีข่าวที่น่าสนใจเลยนะครับ ในตอนนี้เราทำออกมาแบบเต็มรูปแบบแล้วนะครับ และตอนนี้เราก็กำลังวางแผนที่จะทำวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องข่าวสารเกี่ยวกับทองคำสำหรับเทรดเดอร์ด้วยนะครับ อย่างไรก็ฝากกด subscribe เอาไว้ได้เลยนะครับ รับรองว่าจะได้รับข้อมูลดีๆจากเราอย่างแน่นอนครับ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายแอบแฝงใดๆทั้งสิ้นนะครับ ข้อสุดท้ายครับ ข้อที่ สิบเจ็ด เนาะ ไม่ตอกย้ำซ้ำเติมข้อผิดพลาดของตัวเอง ในการเทรดนั้นเราจะต้องประสบพบเจอกับการขาดทุนนั้นมันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วครับ แต่ว่า การขาดทุนครั้งหนึ่งเราก็สามารถที่จะนำมาเป็นบทเรียนในการเทรดของเราก็ได้นะ และการขาดทุนนี้บางทีมันก็อาจจะทำให้เราก้าวไปข้างหน้าได้ไกลมากยิ่งขึ้น เพราะเรานั้นได้รับบทเรียนไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว สิ่งที่ดีที่สุดเลยก็คือว่าเรานั้นอย่าซ้ำเติมกับข้อผิดพลาดของตัวเอง ให้เรานั้นยอมรับแล้วก็เรียนรู้นะครับ ให้อภัยตัวเองเนาะ ถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะทำตรงนี้ได้นะครับ เราก็สามารถที่จะก้าวต่อไปได้ แต่ถ้าเกิดว่าเรามัวแต่ซ้ำเติมตัวเองบางทีก็อาจจะทำให้เรารู้สึกบั่นทอนกำลังใจเนาะ แล้วก็ไม่อยากที่จะเดินต่อไปแล้ว บางทีก็อาจจะทำให้เรานั้นรู้สึกว่าไม่อยากเทรดเลยนะครับ เลิกเทรดไปเลยดีกว่า อันนี้ก็ไม่ผิดเช่นเดียวกัน ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกแบบนี้เนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกอยาก เอ่อ เอาชนะตลาดทีนี้ให้ได้นะครับ อยากอยู่ต่อ เราก็อย่าซ้ำเติมตัวเองครับ ยอมรับกับข้อผิดพลาดของตัวเอง แล้วก็นำข้อผิดพลาดเหล่านี้มาปรับปรุงแก้ไขพัฒนาให้เป็นจุดแข็งนะครับ แล้วเราก็อาจจะสามารถชนะตลาดได้ในระยะยาว นี่จึงเป็นเรื่องราวทั้งหมดที่ผมมาพูดคุยกับคุณผู้ฟังในวันนี้นะครับ ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ ที่รับชมถึงตอนนี้ อย่างไรก็ตามฝากกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ และเร็วๆนี้เราก็จะมีวิดีโอแบบเต็มรูปแบบเกี่ยวกับเรื่องของข้อมูลข่าวสารข่าวในการเทรดเลยนะครับ ข่าวสำหรับเทรดเดอร์เลยก็ว่าได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับฟังนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Uhas dot com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด